ดราม่าเบลล่าลบรูปคู่ไม่จบ ชาวเน็ตลามแซะช่องต้นสังกัด หาไม่ช่วย save เวียร์ จากกรณีหนุ่มเวียร์โพสต์ภาพคู่วิกกี้ เปิดตัวภรรยาอย่างเป็นทางการพร้อมทะเบียนสมรส และแคปชั่นหวานถึงที่รัก จากนั้นมีคนไปส่องอินสตาแกรมสาวเบลล่าพบว่ารูปคู่หายเกลี้ยงไปแล้วนั้น ล่าสุดดราม่าชักจะลามไปกันใหญ่ หลังชาวเน็ตมีการถกเถียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องนี้กันหลายมุม โดยส่วนมากมองว่าเบลล่าทำถูกต้องแล้ว ถือเป็นการให้เกียรติคนปัจจุบันของเวียร์และเพื่อความสบายใจของตัวเองด้วย ขณะที่ช่อง 7 ต้นสังกัดของเวียร์ศุกลวัฒน์เองโดนพลอยฟ้าพลอยฝนโดนดราม่าไปด้วยหลัง CS7HD_news เสนอข่าวเบลล่าลบรูปคู่เกลี้ยงเหลือไว้สถานะพี่น้อง เจอคอมเมนต์ถ้อยคำรุนแรงไม่พอใจห่วงผลกระทบส่งต่อให้พระเอกหนุ่มโดนแซะ ตัวอย่างเม้นเช่น อย่าเล่นข่าวนี้เลยมีแต่คนมาแซะเวียร์ไม่คิดว่าช่อง 7 จะเล่นข่าวนี้ด้วย save พี่เวียร์ด้วยนะคะ เป็นช่องต้นสังกัดพี่เวียร์ยังเล่นข่าวนี้ให้พวกไม่มีมารยาทมาแซะพี่เวียร์คนอื่นอยากทำอะไรก็เรื่องของเขาเถอะค่ะ แค่ปล่อยให้พี่เวียร์ใช้ชีวิตแบบมีความสุขบ้าง #save พี่เวียร์ช่องต้นสังกัดหิวแสงเวอร์เป็นต้น หากเพื่อนชอบข่าวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ